วัดดอยแม่แจ่ม
วัดดอยแม่แจ่ม ไปเลยเรา จุดมุ่งหมายโอ้โหไหวไหมเนี่ย ได้ เออ โอ้โห เดี๋ยวจังหวะ
จังหวะ อยู่
ทางชันมากเลยครับ
ชันมากเลย
นี้เราได้จะไปสร้างบุญกันนะครับถวาย เครื่องสังฆทานนะครับกับวัดดอยแม่แจ่มนะครับ ก็เป็นอานิสงส์ บารมีครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ความตั้งใจที่ต่อองค์พระศาสดาองค์สมเด็จพระองค์ปฐมอยู่เบื้องหน้าเรานะครับทุกคนเห็นไหมครับนั่นแหละครับสาธุพร้อมกันนะสา ธุลูกมาถึงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมลงไปที่ศาลากันนะครับ
เปิดใหม่เหรอ
สาธุบุญนะครับ ของเครื่องบุญนะครับวันนี้เราได้เอาของมาทำบุญ
มาอีก มาไต่อีกว่า
ว่า
ถ้าไปไหมลูก
ได้เอาลงมา
สามผืนแล้ว
สามผืน พระพุทธธรรมสงฆ์
ไม่เป็นไรลูกเอาเลย
ฮะ ไปหามาให้จานไปเลย
เบาๆค่ะ
ขึ้น
เจ้าบ้านสีขาวออม นี่เจ้าบ้านสีขาวมาแล้วนี่
หางนี่หางแดงแก่
ตัวขาวแล้วไอ้ข้างหลังนี่ไม่ได้ชุบ
ลืมชุบ
ลืมชุบ
พนมมือกันนะ
จะได้ไม่ได้เห็นไฟจะส่องแต่ทุกวันเป็นหัวตั้งเป็นอาทิตย์หนึ่ง เขาอยู่กันอย่างนี้ อาทิตย์กว่าก็มีคนครอบครัว ถ้าไปดับมาไทยก็ส่งต้องตามใช้เวลา
สวยมากเลยครับ
ลงไปเราจะไม่เห็นหมอกนะ
ใช่โอ้
นี่เราจอดถ่ายหมอกโดยเฉพาะ อ่ะไปเลย
นครกลางหาวของเรา ตอนนี้อยู่ที่ความสูงระดับน้ำทะเล150 ฟุตนะครับ
150 สูงกว่าไม้บรรทัด
มานับสองเที่ยวนั้นเรือไป
วันนี้150
150
รถไฟเกินนะ
โอ้รถเป็นพันเลยอ่ะ
วัดป่า โพธิญาณ
วัดป่าโพธิญาณ300 เมตรตรงเข้าไป
300 เมตร
โอเคอ่ะเรารู้แล้วพอละ
300เมตร
เห็นเขาบอกเข้ามา300 เมตรจะเจอวัด
อ๋อถ่ายเลยยังอ่ะ
ถ่ายแล้วนี่ไง
ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
แม่ มีวัดแน่นะดูทาง
ยอดเลย
โอ้โห
adventure จริงพวกเราในสายบุญ บุญเกิดจากการนำพาจริงๆ
เจอแล้วนี่ ขออนุญาตผ่านหน่อยครับ
ขออนุญาตทานหน่อยขออนุญาตขออนุญาต อ๋อนี่บวชต้นไม้ไง
บวชต้นไม้โอ้
ประเพณีบวชต้นไม้
จาน
อันนี้เป็นประวัติของวัดป่าโพธิญาณนะครับ แคปหน้าจอไว้แล้วไว้อ่านกันนะครับ
จ๊ะเอ๋ เจอเจ้าบ้านอีกแล้ว ยังไงครับกินอะไรเป็นไรล่ะ เอ๊ะโอ้โหท้องด้วยโอ้เป็นไงลูก
ผมเลยให้พระอาจารย์ไม่ต้อง
ถ้ารุ่นใหม่ก็เนี่ยรุ่นประมาณ2-3 ปีก็มีประมาณ2-3 หลัง
อ๋อ
แต่ถ้ารุ่นเก่าข้างล่างนู่นนะ
ครับ
เมื่อก่อน
อืม
เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยเจ้าของที่เขาถวาย ปี54ก็หล่อพระองค์นี้ขึ้น8 มกราคม54เขาจะเน้นเขาว่าหล่อไว้เลย
ครับ แต่นะ เอาทางนี้เลยนะเอาทางนี้จับนี้ขาโอเคหนึ่งสองสาม สาธุ
สาธุ
โควันญาติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ในมีคณะศรัทธาแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาซึ่งจตุปัจจัยไทยทานมี5ดอกไม้ธูปเทียน5สังฆทานผ้าไตรจีวร เพื่อน้อมนำมาถวายเป็นทานข้าพเจ้าตนตัวแห่งเราในคุณสถานีก็
แล้วก็ทีนี้
เลย
ไปทำบุญที่นั่นเสร็จแล้วก็ กะว่าจะมาถวายตามวัดอย่างเงี้ยที่ขึ้นมาเที่ยวด้วยแล้วก็จะถวายวัดที่เผื่อจะได้มีความจำเป็นมากขึ้น
มันเยอะเนาะ
ใช่
จิตวิญญาณกับจิตวิญญาณเจรจากันเองปรากฏว่าพุทธอนุญาตให้อยู่
อ๋อ
เนี่ยเป็นที่มาของอันนี้เป็นว่า นี้ อะไรก็ออกมา ขอพระที่ว่ารุ่นสร้างวิหารนะครับเอาไปดูนะ
ที่ไหนอาจารย์
ทรงซุ้มกอ
อ๋อ
แต่ว่าเป็น แจก
ได้ครับ ให้ผมรอตรงนี้ป่ะหรือไง
เราตรงนี้นะ
ครับได้ครับได้ ให้ได้เงินได้ทองเปลี่ยนทรัพย์สินให้เป็นเงินทองแล้วลูกจะมาทำบุญ ให้แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวยเทพทุกพระองค์นะแต่ในยาลีต้องมาแล้ว
นอนไหน
ฮะ
นอนไหนวัด
คันนี้ยังเรียนด้วย ไม่จะไป
ถ่ายรูปกันนะ
ออกลง
อะไรคืออะไร
สมุนไพรตัวนี้ทำเวลาเราเดินทางไกล
สุขภาพ
คือสมอง
ตอนนี้เราก็ขอถ่ายรูปกับพระอาจารย์เป็นที่ระลึก แล้วก็ลำลาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ